เวลา 19:44 นาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยาประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขาต่างๆ ตามลำดับดังนี้ นางเรนูวิชาศิลป์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขามนุษยศาสตร์ นายสมหวัง พิทยานุวัฒน์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขาศึกษาศาสตร์ นายสมคิดเลิศไพฑูรย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขานิติศาสตร์ นายยงยุทธยุทธวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขาวิทยาศาสตร์ นายวิทยาอมรกิจบำรุง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขาวิทยาศาสตร์ นายประสิทธิ์วัฒนาภา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขาแพทยศาสตร์ นายพานุพันธ์ทรงเจริญ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขาแพทยศาสตร์ และนายอรุณโรจนสกุลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขาแพทยศาสตร์ เวลา 8:33 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ พุทธศักราช 2566 โอกาสนี้นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งทำหน้าที่พระยาแรกนา ได้ยาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีคู่หาบทอง และเทพีคู่หาบเงินออกจากโรงพิธีพราหมณ์ มีราชบัณฑิตและพราหมณ์นำผ่านพลับพลาพระที่นั่ง พระยาแรกนาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมณพระพลาพระที่นั่ง แล้วไปยังลานแรกนา จากนั้นพระยาแรกนาเจิมพระโคพอและพระโคเพียง และคันไถก่อนจะเริ่มการไถดะไปโดยรี3รอบ โดยขวาง3รอบ และหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว โหนหลวงลั่นฆ้องชัย แล้วไถกลบอีก3รอบ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปี ซึ่งเป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนา ประกอบด้วยพระราชพิธี2พิธีรวมกัน คือพระราชพิธีขออภัยค่ะ คือพระราชพิธีพืชมงคล อันเป็นพิธีสงฆ์ ซึ่งกระทำในวันแรกณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง เพื่อทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหาร โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทย และพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์ โดยประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคล และส่งเสริมบำรุงขวัญเกษตรกรให้เกิดความมั่นใจในการเพาะปลูก เมื่อประกอบพิธีแรกนาเสร็จ พราหมณ์นำอาหาร7สิ่งตั้งเลี้ยงพระโคสำหรับใช้เสี่ยงทาย ประกอบด้วยข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่วเขียว งา เหล้า น้ำ และหญ้า โดยปีนี้ผลการเสี่ยงทายพระยาแรกนา ตั้งสัตยาธิสถาน หยิบผ้านุ่งแต่งกายได้5 คืบ พยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี กล้าข้าวในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ส่วนของกินตั้งเลี้ยงพระโค ปีนี้พระโคกินหญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี และกินเหล้า พยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น
ปราชญ์เกษตรดีเด่น
ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง
ได้แก่ นายวีรวัฒน์ จีระวงศ์
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จังหวัดชุมพร
พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ปราชญ์เกษตรกรของแผ่นดินเกษตรกรและบุคคลดีเด่นทางการเกษตรแห่งชาติประจำปี
เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ อาชีพทำนา ได้แก่หญิง อาชีพทำไร่ได้แก่ นายชาญชัย
2565 จำนวน 3 ราย และเกษตรกร
ธนกมลประดิษฐ์
สถาบันเกษตรกร
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ
อาชีพไร่นาสวนผสม
และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี
นายประกรณ์
2566 เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณ
วงศ์มโนพนิช ผงคำ
โดยเป็นเกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติจำนวน 16รายสถาบันการเกษตรดีเด่นแห่งชาติจำนวน
จังหวัดลำพูน สาขาการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช ได้แก่
12 กลุ่ม
นายสายชนจันทร์วิไล
สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติจำนวน 3 สหกรณ์
จังหวัดสุโขทัย
และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินจำนวน 2 สาขา
สาขาเกษตรอินทรีย์ ได้แก่
และเมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับประชาชนจำนวนมากต่างเข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่นำมาประกอบพิธีเพื่อนำไปเป็นสิริมงคลในการเพาะปลูก
ความชำนาญน้อง จังหวัดชลบุรี นายมานพ เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ วิสาหกิจชุมชนกลุ่ม
เวลา 10:02 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ทรงเป็นประธานในพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิต โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้หว่านพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ซึ่งเป็นข้าวเจ้าหน้าที่ที่ทนแล้งได้ดีพอสมควร เมล็ดพันธุ์ข้าวสารใส คุณภาพการสีและการหุงต้มดี อ่อนนุ่ม มีกลิ่นหอม ทนต่อดินสภาพเปรี้ยวและดินเค็ม เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประจำปี 2567สำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี 2565 มีการปลูกพืชหมุนเวียนในนาข้าว ได้แก่ถั่วเขียวและทานตะวัน ได้ผลผลิตรวม 105 กิโลกรัม ส่วนการปลูกข้าวนาสวน พันธุ์หลักปลูกข้าวจำนวน 6,000 ได้แก่ พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 พันธุ์ปทุมธานี 1 พันธุ์กข87 พันธุ์กข85 พันธุ์กข43 และพันธุ์กข6 ได้ผลผลิตรวม 244 กิโลกรัม ซึ่งกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน เข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี 2566 รวมทั้งบรรจุซองแจกจ่ายให้ประชาชนผู้สนใจ และเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตนตามประเพณีนิยม เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไป ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่เหลือทั้งข้าวและเมล็ดพันธุ์ถั่วต่างๆ กรมการข้าวจะขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำไปเก็บไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลต่อไป เพื่อเป็นต้นตระกูลของพืชพันธุ์ดีเผยแพร่สู่เกษตรกร เวลา 10:27 นาทีพระบาท
Very good morning.
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
First of all, I'd like to thank you very, very much.
และ สมเด็จพระนาง เจ้าพระบรมราชินี
Always at the beginning, I have to convey the
เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต
within 20 30 seconds. So, capital of Hungary.
พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวาล
But then,
แดมาดูบายอฟสกี้
it's also important,
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐ
China,
โปแลนด์ซึ่งได้รับ
I decided to bring you.
พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่
Because why? Because this is the memory.
7 ธันวาคม 2561 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
I can put on something. So I decided
เวลา 10:53 นาทีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์
ขอเดชะฝ่าละออง
อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร
เพื่อ
เจ้าหน้าที่และนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ซึ่งผู้ร่วมงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรี ประจำปี 2560 ถึง 2565 บริจาคสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล วันที่ระลึกวันทรงดนตรีตรงกับวันที่ 20 กันยายนของทุกปี โดยเป็นกิจกรรมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2543 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาสามารถทางด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรีพระราชทานแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระหว่างปี 2501 ถึง 2516 โดยในบางปีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอได้โดยเสด็จและทรงร่วมในการแสดงดนตรีด้วย นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรยังได้ทรงพระราชนิพนธ์เพลงมหาจุฬาลงกรณ์พระราชทานเป็นเพลงประจำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรีพระราชทานแก่นิสิตนักศึกษาตามคำกราบบังคมทูลเชิญ ของมหาวิทยาลัยต่างๆ อีกหลายแห่ง อาทิ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เพื่อทรงดนตรีเป็นการส่วนพระองค์อีกหลายครั้ง ซึ่งเป็นบรรยากาศแห่งความสุข ความอบอุ่นของวันทรงดนตรี ที่ทุกพระองค์ทรงให้ความใกล้ชิด และทรงเป็นกันเอง และยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของทุกคนมาจวบจนถึงปัจจุบัน